สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยู่กันใน map Dandy World ท่านผู้ชม ซึ่ง map นี้เนี่ยจะเป็น map ที่เรานั้นจะต้องปั่นน้ำมันนะฮะแล้วก็เอาชีวิตรอดไปในแต่ละชั้นนั่นเอง ซึ่งผมเคยไปสูงสุดเนี่ยน่าจะชั้นที่ 10ท่านผู้ชม คือมาเลย ผมมาแล้วคือ <laughs> จริงๆ map นี้มันมีตัวหลายตัวนะผมพาดูตัวก่อนดีกว่าท่านผู้ชม คือตัวเนี่ยมันก็จะมีให้เราซื้อนะฮะซึ่งแน่นอนว่าตัวตรงไหนนะนี่มีตัวเยอะมากท่านผู้ชม ซึ่งผมอยากได้ตัวนี้แต่คือมันใช้ 4,500 อีชอนะฮะ ซึ่งเราจะต้องไปหาน้ำมันเนี่ยมาทั้งหมด 4,500 แต่ว่าผมมี 241 ซึ่งแน่นอนว่าผมไม่สามารถซื้อตัวอะไรได้เลยท่านผู้ชม อันนี้ 350 มีตัวหลายแบบมาก ซึ่งใครชอบตัวไหนเนี่ยก็สามารถมาซื้อได้นะ แต่ว่าผมเนี่ย <laughs> ไม่มีน้ำมันพอท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปเริ่มกันเลยดีกว่า ตรงนี้เขามายืนทำอะไรกันเนี่ย ยืนกันเต็มเลยนะ โอเค เริ่มเลยอุ้ยตรงนี้มีคนยืนอยู่หน้าประตู 2 คนท่านผู้ชม เข้าเลยครับ เข้าเลยเฮ้ยมี 3 คนนะฮะ 3 คนก็เพียงพอในการที่จะทำให้เราเนี่ยผ่านด้วย <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าผมเนี่ยจะขึ้นไปได้สูงสุดชั้นที่เท่าไหร่ท่านผู้ชม และตอนนี้เนี่ยผมก็มาอยู่ชั้นที่ 1 แล้วนะท่านผู้ชม คือเราจะต้องเอาชีวิตรอดไปถึงชั้นที่ <laughs> เท่าไหร่ไม่รู้แหละ แต่คือผ่านชั้นนี้ไปให้ได้ก่อน ซึ่งแน่นอนว่าเราเนี่ยมีตัวผีเสื้อด้วย ซึ่งตัวผีเสื้อเนี่ยเขาจะเป็นตัวล่อให้เราชัวร์เลย เพราะว่าเขานั้นบินได้เร็วมาก แล้วก็มี skill พุ่งนะท่านผู้ชม ซึ่งผมเนี่ยไม่มีอะไรเลย เราจะต้องไปตามหาเครื่องปั่นน้ำมันท่านผู้ชมเฮ้ย มีเหมือนจะตัวติดเชื้อนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าตัวปั่นน้ำมันอยู่ไหน ตรงนั้นมีตัวติดเชื้อผมจะไม่ไป อันนี้เก็บ อันนี้อะไรอ๋อ ได้มา 5ท่านผู้ชม โอเค อันนี้เป็นของอีเวนต์ใช่ไหมเอ้ย ได้ไหมเอ้ย เดี๋ยวผมโดนตบ <laughs> กูโดนตบไป1ที กูโดนได้ยังไงวะเนี่ยตัวมันดำมาก อันนี้คืออะไร อันนี้มีอมยิ้มมาด้วยท่านผู้ชม อมยิ้มกินแล้วได้อะไรไม่แน่ใจนะฮะ แต่ว่าปั่นน้ำมันก่อนแล้วกันนะ อุ้ยหลอดเล็กมาก Great job ท่านผู้ชม คือต้องมองหลังไว้ด้วย ไม่ได้การ เดี๋ยวเผื่อว่ามีตัวอะไรวิ่งมาเนี่ยผมจะได้หลบทันท่านผู้ชม โอเค great นะฮะ great job great job คืออันนี้เป็นแค่ด่านที่1เองนะ ผมโดนไปแล้ว1หัวใจท่านผู้ชม คือต้องไปหายามาพันนะดิ มาตรงนี้เนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ซึ่งไปหาจุดอื่นต่อเลย ซึ่งจุดอื่นเนี่ยอยู่ตรงไหน คือผมจะต้องเดินระวังระวังด้วยนะ พอดีว่าเมื่อกี้เนี่ยโดนตบไป1ที <laughs> โดนไป1ทีแล้วเจ็บมาก เดี๋ยวหลบแถวๆตรงนี้เฮ้ยเขาดึงจริงว่ะ เขาดึงไปให้เราแล้ว เดี๋ยวเราตามหาก่อนท่านผู้ชม คือมันน่าจะต้องมีเครื่องปั่นน้ำมันแถวๆนี้หรือเปล่า นี่ไงนี่ไง โอเค ตรงนี้มีเครื่องปั่นน้ำมันอยู่นะฮะ ซึ่งแน่นอนว่า great job ฮะ ตอนนี้เนี่ยเราน่าจะต้องปั่นอีก2เครื่องท่านผู้ชม ไปเลย เรียบร้อยนะฮะ ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยผมปั่นเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปหาอีกเครื่องหนึ่ง ซึ่งไม่แน่ใจว่าอีกเครื่องนึงเนี่ยเพื่อนของเราได้ปั่นหรือเปล่า ท่านผู้ชม เดี๋ยวดูซิ ตรงนี้เนี่ยมีไหม ไม่ เอ้ย ปั่นเสร็จแล้ว เฮ้ย หนูก็ปั่น เอ้ย ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย อย่านะ อย่านะ อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา อย่า <chuckles> เข้ามาสิวะ คือผมต้องรีบเข้าไปที่ Elevator นะฮะ ซึ่งเป็นลิฟต์นั่นเองท่านผู้ชม ต้องรีบแล้ว เข้าสู่ชั้นที่2รอดชีวิตท่านผู้ชมตอนนี้ ขาดเพื่อนอีก1คนนะ เรียบร้อย ตอนนี้เรารอดกันหมดทั้ง3คนท่านผู้ชม คือผมเลือดหายไป1แหมะ คือต้องมียาขายผมหรือเปล่าครับพี่ อันนี้คืออะไร อันนี้คือ bandage ท่านผู้ชม แต่ใช้60 โอ้ my god มีตังค์ไม่พอนะฮะ อมยิ้มเนี่ยทำอะไรได้ น่าจะเพิ่ม speed หรือเปล่า น่าจะใช่ มาแล้วตอนนี้เนี่ยก็เข้าสู่ชั้นที่2ท่านผู้ชม ซึ่งแน่นอนว่าผมจะ <chuckles> เก็บเงินก่อน คือตอนนี้เนี่ยผม โอ้ย เดี๋ยว ให้ผีเสื้อเนี่ยเขาไปล่อให้ อุ้ย ตามผมว่ะท่านผู้ชม คือผมเก็บอันนี้แล้วก็ไปเลยแล้วกันนะ คือผมไม่อยู่แล้วมุมนี้ แอบ โอ๊ย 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 เดี๋ยว แอบมุมนี้ <chuckles> เดี๋ยว มันไปตามเพื่อน คือ <chuckles> ผมหลบเลยทีนี้ ปั่นเองครับผมตรงนี้ รอแถบบาร์ขึ้นนะ อ่ะ เฮ้ย ยังมีตัวนี้อีก1ตัวท่านผู้ชม ตรงนี้ อย่าเพิ่งมาตามนะ ขอปั่นก่อนอันนี้ อ่ะ โอเค อยู่เฉยๆไว้ เรานิ่งไว้ นิ่งไว้ คือ <chuckles> คือน่าจะผ่านพ้นไปได้นะ ตรงนี้น่าจะปั่นเสร็จท่านผู้ชม โอเค ขาดอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว คือมันต้องไปปั่นทั้งหมด4จุดอะ คือตอนนี้ของผมเนี่ยน่าจะเป็นจุดแรกท่านผู้ชม เรียบร้อยนะฮะ ซึ่งเก็บไว้นี่ด้วย โอเค คือตอนนี้เนี่ยขาดเลือดนะฮะ ต้องตามหาขวดเลือดท่านผู้ชม เหมือนผมจะโดนตาม <chuckles> ผมจะโดนตามอีกแล้ว คือมาทำไมครับเนี่ย อย่าพึ่งได้ไหม โอ้โดนตบไม่ โอ้ไม่ เดี๋ยว โอ้เราวิ่งวนกันมา ผมจะตาย ผมจะตาย ผมตาย และตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าผมจะไปได้สูงสุดแค่ชั้นที่2ท่านผู้ชม คือ <chuckles> โดนตบตาย และตอนนี้เนี่ยผมก็เข้าสู่รอบที่2ท่านผู้ชม ซึ่งรอบนี้เนี่ยผมมีเพื่อนมาด้วย คือมากันครบ8คนเลย <chuckles> คือ8คนเลยนะรอบนี้ ซึ่งแน่นอนว่าผมเนี่ยน่าจะไม่ตายคนแรกท่านผู้ชม ผมคิดว่าน่าจะไม่ตายคนแรกอะนะ เฮ้ย มีตัวดอกไม้ด้วย อันนี้คืออะไร อมยิ้ม เฮ้ย เดี๋ยว ผมเห็นนะ เราเห็น คือแน่นอนว่าผมจะต้อง มีคนปั่นแล้วตรงนี้ท่านผู้ชม คือจริงๆเนี่ยเราไม่ต้องปั่นก็ได้มั้ง เพราะว่ามากัน8คนเลย เราก็แค่เดินไปเดินมาก็พอ <chuckles> เดินไปเดินมาก็พอท่านผู้ชม คือไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะ ตรงนี้ แล้วก็เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนตกใจนึกว่ามีตัวอะไรมาข้างๆท่านผู้ชม คือตอนนี้เนี่ยดูซิว่ามีคนอื่นเนี่ยยังไม่ได้ปั่นหรือเปล่า มีไหม นั่นเอ๋ยปั่นเสร็จไปแล้ว1จุดท่านผู้ชม ตอนนี้เนี่ยขาดอีก3จุดนะฮะซึ่งยังไม่ได้ปั่นนั่นเอง เฮ้ยเหลืออีกจุดเดียวคือผมไปรอหน้าลิฟต์ได้เลยนะเนี่ย ลิฟต์อยู่ตรงไหนวะ จำไม่ได้แล้วท่านผู้ชมคือลิฟต์น่าจะอยู่แถวๆนี้นะ เรียบร้อยท่านผู้ชมและตอนนี้เนี่ย <laughs> เหมือนว่าเราจะเข้าสู่ชั้นที่2แล้วนะฮะซึ่งหัวใจของผมเนี่ยเหลือ1ดวง โอ้ my god คือวิ่งไปไหนแม่งโดนตบโอ้โหอันนี้คืออะไร โอ้โหไม่มียาเลยอะเราจะต้องไปหายาท่านผู้ชม คือผมจะมาตายชั้นที่2อีกรอบไม่ได้นะจริงๆไม่ได้ <laughs> ต้องไม่ได้ คือผมจะต้องเล่นแบบ hardcore mode ท่านผู้ชมเพราะว่าเรานั้นมีหัวใจอยู่แค่ดวงเดียวเท่านั้นเอง มาเริ่มชั้นที่2นะฮะซึ่งอะไร item คือมีบอกจุดด้วยเหรอ เดี๋ยวๆๆๆรีบวิ่งมาก่อนเลย อันนี้คืออะไรฮะอันนี้คือโซดาโซดา ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า เหมือนเมื่อกี้เนี่ยจะมีแถวๆนี้จะมี item อยู่นะท่านผู้ชม ซึ่งขอมาดูหน่อยเถอะว่าเป็นยาไหมอันนี้คืออะไรอะช็อกโกแลตนะฮะช็อกโกแลต <laughs> อ๋อช็อกโกแลตฟื้นฟู energy ท่านผู้ชมมองหลังไปด้วย คือปั่นตรงนี้แล้วก็มองหลังไปด้วยคือกลัวมากถ้าเกิดโดนตบทีเดียวนี่ผมจบเลยนะ อย่านะ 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 อย่าโอ้โห <laughs> มายังไงอะ คือตัวสีแดงพี่มายังไงครับเนี่ย โอ้ my god โอ้โหผมตายแล้วท่านผู้ชมยังไม่ทันทำอะไรเลย <laughs> คือโหดมาก โอเคฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ